อยู่น้ำหัวน้ำสวนนี่ลดบรรยากาศไปธรรมชาติลดแหล่พี่น้องไยเออปดอันอกรุบออกได้วอหนึง่งเนาะโอ้ยโดยพี่น้องเลยกินเขา่ากินน้ำนะพ่อเอ้ยกินแล้วนี่ยังกินมื้อนี่กินซีนแห้งซีนแห้งเนาะอืมเอ้ยมันเอ้ยปุ้ยมันบดอดออเนาะพีน่น้องเนาะเนาเข่าเรื่องกันเลยสิพี่น้องไงลายคู่ลายคนก็อยากผู้จากปากของเอ้ยอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่า หลายคนพี่น้องไอ้ถามเขามาว่าสันว่าโอ้ยไปเบิ่งในเด้อว่าสันเนาะทางเอื้อยปุ้ยกับน้องนาเพื่อนมีข่าวดีได้ว่าสันเมนว่าเอาื่อยดอ่าไปปิ้งปังหักกันแต่ตอนได้เอื่อยนี่เพ้่ละตั้งแต่เกี่ยวข่าวตั้งแต่ลืมมาอยู่แสดงว่ามาแรกๆเกพื่อนนะ่ปปิ้งปังกันเลยไปจักกันนี่บอกตั้งแต่มาเ <laughs> พุ่อนไ,ได้เนาะเอ,เอื้อยอันนี้ได้ใบได้คอกันข้างห้เรียกบ่ อดผู้ล้วผ้ใหญ่เลยบอกผู้ล้วผ้ใหญ่ก็บว่าอายุแต่บทันได้นั่นเท่าเพิ่นว่างเวียกว่างยังเพิ่นแล้วก็ยังตัดอ้อยตัดยังแบบนี้นะเอ้ยอายุจักปีก็อสามสิบแปดแล้วสี่สามจุดเก้าแล้วอืมสี่สี่สิบเหลือได้หนิเนาะอ๋าอน้องนาเท่าไรก่อนนาะของเพิ่นจากเบื้องในใบสมุนูครัวนก็ซาแปดนี่แหละซาแปดเคยเบื้องในใบสมุนูครัวได้ แดดห่อนๆพี่น้องเอ้ตอนเที่ยงๆปาโตเนาะส่วนยู่หุ่มอยู่เงาพี่น้องเอ้เดี๋ยวไปทางใดกะแสงแดดไพกระปอมหยิบหยิบหยิบพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าตกมาเดือนหนึ่งเดือนสองเลยกะห่อนพี่น้องเอ้อยู่บ้านเฮาเนาะอ่าทางอื่นทางไกลพุ่นห่อนคือกันอยู่บนนอพี่น้องเอ้เอ้าก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ กาบสบายดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องเนาะหมู่เพื่อนกันเนอะสู้คู่สู้คนเนาะพี่น้องเนาะพบพ่อครับป่าจันอีกแล้วพี่น้องเลยบรรยากาศตอนเที่ยงเนาะอ่ะพบพ่อกันเมนื่อนี้พี่น้องเลยเนาะป่าจันมาส้นยู่ห่มอ่าต้นไม้วิกพี่น,ออน,อน้องเลยเนาะอ่าส้นห่มส้นเงาแยมเที่ยงอ่า,อากินข้าวกินน้ำกันเนาดเดีด๋วยวพี่น้องเลยลายหมองลายบอลเนาะอ่านะตำมะขุุ่้งเพชรพี่น้องเลยตอนเที่ยงแบบสี้เนาะ บ้าพี่น้องเอ้ยเออเอา,เอาตอนนี้เนาะบัจจันทร์ก่ายังอยู่ที่บ้านโนนสันคือเกา่าพี่น้องเอ้ยหลังจากมามอบต้นหมักม่วงแล้วก็มอบทอห่มน้ำห่มในใส่อทอหนองปลาเนาะเ,เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมอบให้ทางบ้านสวนเนาะของอบาาัวจันทร์นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะทีมงาน หลายคู่หลายคนเป็นกับคองคอยอยู่เพื่อนส่วนที่เป็นหูพังหน้าตาแบบใดว่าสันพี่น้องเอยเนาะอยากเห็นเด้วยวัดสันนอเอาเมื่อนี้วจันกามาอยู่พี่หลายพี่น้องเอยบ้านไอเอเนาะมากับกบุพพพ่อไพ,อพ่มิดจีดีสมอยสมีอยู่พี่น้องเอยเนาะอ่าและวจันกามานั่งสนหฮมเนาะขอเว้าลมน้อยหนึ่งพี่น้อง,งนะเอยเนาะเรื่องอที่ไปที่มา อของน้องหน้าวสันซาพี่น้องไงเนาะมีหลายคนอคอมเมนต์เข้ามาหรือว่าทักเข้ามาทางามิส s ิ่งเจอของบอจันทร์ส่วนตัวพี่น้องไงเนาะาถามข่าวถามข่าวน้องาาาาน,องนาเป็นจังได้ว่าสันพี่น้องไงไปแจ้งข่าวดีเล่าว่าสีถมที่ถมทางว่าสีเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ้านให้ไปหอดใส่แล้วลืมน้องพะลเรือบอว่าสันพี่น้องไงอ่ะนาะงพี่น้องกะยังบททันดวงทันลืมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กับทางเม่เพื่อนกับให้ความสนใจอยู่เพียงเท่าไงแต่ว่ายังรอคอยเนาะเพื่อนกับเฮ็ดหลายอย่างเพียงเท่าไงเนาะหลายทางรอทั้งนั้นทั้งนี้แล้วสักก่อนเพราะเพื่อนกับคนเดียวเนาะเพียงเนาะและกับอีกหนึ่งเขตเพียงเท่าไงที่อยากจะบอกพี่บอกน้องเนาะนั่นก็คือเขตของไอโมพียงเอ่าไงเนาะหลายคนอยู่ยังบ่เข้าใจพี่น้องเยเนาะยังถากถามเข้ามา ลืมไอ้มูเด้อบ่คือว่ามิดจีดีเลยว่ดสันพี่น้องเลยคือในนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะว่ดจันท์อยากบอกพี่บอกน้องตรงนี้เลยพี่น้องเไยอ่าพอดีว่าทางว่ดจันท์กลับไปแจ้งทางไอ้เพิ่นแล้วรอบก่อนเนาะว่าสิเอาไอา้เพิ่นมาอยู่พี่้วพี่น้องเไยบ้านนุ่นสันอ่าทางที่ทางของไอเอเนี่ยเนาะมันกระถือดีว่ดสันพี่น้องเไยทางเมเพิ่นว่าเนาะแต่ที่นี่ไปแหละอ้ายเาพิ่นบ่มาพี่น้องเไยพร้อมโดยครอบครัวลุงป้าเอาอาเพิ่นกะ โเห็นดีว่าสันซาพี่น้องไงอยากให้อยู่เป็นกุ้มเป็นโงนกันอยู่หันอ่าก็เลยยาพี่น้องไงทางเมย์พิ่นก็โอ้ยกเลิกเนาะเพราะว่าเมย์พิ่นจุดประสงค์นี้อยากออกมาอยู่น้ากันเป็นหมู่บ้านสายบุญอยู่พี่ว่าสันซาพี่น้องไงเนาะอ่าตอนนี้ก็คือโจ้แล้วเด้อเนาะอ่าเขตของไอหมูพี่น้องไงเนาะและมาทางนี้พี่น้องไงเนาะอ่าเมื่อนี้อาจารย์ก็มีคําถามหลายอย่างหลายแนวพี่น้องไงอยากจะมาถามน้องนา แล้วก็อยากจะมาตอบพี่ตอบน้องเนาะหลายพี่น้องเลยเพราะว่าหลายคนแหละเนาะว่าโอ้ยให้ความหวังนะ้องเพิ่นแล้วก็มิจฉีดีเลยว่าสันพี่น้องเลยอ่าวันนี้เนะน้องเนพะียงเนาะมาจันทร์เกษเขามาโอรุม,มืงกรแล้วก็อย่างแรกเลยที่มาจันท์จะเข้ามาหาน้องหน้านี่เนะน้องเนพะียงเนาะอ่าเป็นเขตของทางเมแก้วพ,งงนะพี่น้องเลยเนาะเพิ่นอ่าฝากเงินมาให้เฮ็ดใบสมุนุข,ขวาพี่น้องเลย อ่านองนาเนีน่ยแหละไปฮอดใส่แล้วบาสันน้อพี่น้องเนาะบัดประจำตรงจำตัวได้เดาบอพี่น้องเไยและสิ่งล่าสุดมื้อนี้พี่น้องเไยเนาะบัดจันเกลือได้ข่าวจากพอน้องตองอ่าและก็าใเบึงในสมจากซ่องของบ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเไยเนาะลายขู่หลายคนอาจซิู้จักดีบ่าวลาวคือไผ่บาสันพี่น้องเไยเนาะคือบ่าวลาวเพิ่นมานําเสนอเนาะพี่น้องเนาะอ่าบอกพี่บอกน้องน้องไป มาได้พบพนอน้องนาเพิินมีเมียแล้ววสันพี่น้องเลยอ้าวนเนาะเป็นเรื่องเล่าที่ดีได้หนี่พี่น้องเลยอ่าและกับอา่าหลายคนเนาะอยากให้วสัาานเข้ามาถามมึงเ,เรื่องจริงมันเมนบอวสันพี่น้นอ,นองเลยเนาะน้องนาเพินินนนัได้เมียถือว่ามีอายุแก่กลัวเกือบเจ้าปีวสันพี่น้นองเลยเนาะผู้เป็นเมียกับโบเมนคนอื่นคนไกล เป็นเอื้อยปุ้ยเม่น้องแพทวสันฟ้าพี่น้องไงยู่หัวเฮือนอ่าน้องอ่าตู้หรือว่าหัวเฮือนของไอเออะไรพี่น้องไงเนาะอที่เพื่อนเป็นแม่ห้างลูกติดลูกแพทสองคนนะพี่น้องไงเนะาะวสันพี่น้องไงจักเพื่อนไปฮหักไปมากกันได้จังใดไปปิ้งปังกันได้ในใดพี่น้องไงเนะาะอล่าสุดนี่มาอยู่น้กากันแล้ววสันพี่น้องไงเนาะเอาแล้วสิพี่น้องไง ว่าจันการสิถือโอกาสนี้เข้าไปถามรายละเอียดอีกกอนแล้วก็พร้อมไปแจ้งน้องเพิ่นแล้วแหละพี่น้องเลยเนาะว่าสิ่งที่มาให้ความหวังน้องเพิ่นนั้นยังบ่ญทงบ่ญดืมเด้อพี่น้องเด้อยังสิสานต่ออยู่แต่ว่ารอเขตของไอ้พ่อน้องต้นก่อนเนาะแล้วก็เขตของบ้านสวนแล้วซะก่อนเดี๋ยวจังว่ากันอีกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาพี่น้องเอ้ยอ่าเสื้อว่าหลายคู่หลายคนเนาะพี่น้องเนาะของใจแล้วก็บ่อยากเสื้อ ในสายตาที่เห็นเมื่อนั้นพี่น้องเลยเนาะว่าน้องนามีเมียที่แก่กว่าว่าสันซ่าพี่น้องเลยเนาะแก่บแก่ซำใดไปเบิ้งไปส้มกับบวจันพี่น้องเลยเมื่อนี้บวจันกะสีเข่าบ,บุกไปเบิ้งฮอดเทือนของเอ้ยปุ้ยเนาะหรือว่าเมยน้องแผดพี่น้องเลยเพิน่นอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่ด้เนาะตอนเทียงๆแบบนี้พี่น้องเลยอ่าสีพบสีพ่อน้องนาเพิน่นหรือบ่อ าถามทางพ่อน้องตองเมื่อกี้นี้ว่ามาอยู่น้ากันเลยนะว่าสันพี่น้องเลยเนาะอ้าวมารับมานอนอยู่พี่แล้วว่าสันพี่น้องเลยกระตุบน้อยคอยหักของเอ้ยปุ้ยเอาไปลุยเบิ้งน้ากันพี่น้องเลยหลังส่วนเนาะไปเบิง้งไปสมน้องนาจริงแท้หรือบอ่อพี่น้องเลยเนาะหักต่างอายุหักต่างอานามกันว่าสันพี่น้องเลยเนาะเอาบวาเป็นยังพี่น้องเลยแก แต่เพียงอายุเนาะเพียงเนาะเรื่องคมหักหนี่ขึ้นอยู่กับคนสองคนปิ้งปังหักกันเนาะ,ะถึงสีแก่สีหนุ่มสีน้นอยซํำได้ถ้าเป็นคู่เป็นค้องกันแล้วมันกับโบแค่กันเนาะเพียงเนาะเอาขับไปบ่งไปส้มเพี่ง,ง้องะอ้โบอะไรใหญ่กันหางเสือ้ออยากบึงอยากส้มแล้วไปลุยกันเลยพี่งเนาะไงไป อโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ว่าจันการตัดภาพมาทาั้งนี้พี่น้องเลยเนาะมาที่ทางของทงั้งเอ้ยปุ้ยหรือว่าแม่ของน้องแพทเพื่อนพี่น,อน,น้องเลยเนาะอ่าเป็นที่เรียบร้อยมากับพบพ่อกับสวนพี่น้องเลยพักสวนหญ่าสวนมะคงมะเขือพี่น้องมะแข้งปลาโอมืดเออคืออยู่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องเลย เออทางบรจันต์กะรู้สึกว่ามาหาเอื้อปุ้ยเพื่อนนี้เธอหนึ่งเธอเดียวแต่โดนนานแล้วพี่น้องเลยเนาะเออมาบัดที่นี่ผลละปลูกหักไม้เพื่อนปุ้ยพี่น้องเลยเออถือว่าเต็มมืดอือ้อคือเนะอาะอ้าโทอันนี้แล้วพี่น้องเลยกระตบน้อยคอยหักของเอื้อเพื่อนวสันต์พี่น้องเลยเนาะโอโ้ไปทางใดและ คือเห็ดมิดกีดีอยู่แท้นนเนาะอยู่พุ่นบ่อยู่โอ้อยู่พุ่นพี่น้องไงหลังบ้านพุ่นเนาะเสียหญ้าเสียตองโยปลาทั่คืองามคักไอ้ดีอันนี้พี่น้องเนอ้ยเอ่อหมักทั่วหมักมันเพิ่นโอ้ยเห็ดยังอยู่ดเด้เอ้ยเอ้ยอือฮึหนสบายดีเด้อเนาะปลาพอดีแล้วนี่พี่น้องเอ้ยสิม,มาขอลมะพริก เมื่อกินนี่เนาะไอลักปลูกตอนนด้เอื้ยนี่คืองามแท้ปลูกแต่คือเละละเดือดอืมตั้งแต่ม,มาอยู่พื้นบ่อนันนี้โอ้โหพี่น้องเลยมืดเออ,อคืออยู่เนาะงามอีดีได้ผักพริกสีฟ้าพี่น้องเลยปไาพริกดอกพริกงันเท่านี้เนะาะไปโดยโดยโดยโพี่น้องก็สบายดีอีกรอบหนึ่งได้เลยเด้อสบายดีเนาะปไาอยู่ยน้ำพุน้ำสวนเมื่อนี้ ไม่ได้ไปทางใดเนาะไ่ใหม่ปลาอ้อยว่านี่เขาลดตัดอ้อยเขาแก่กว่าทันอ่าไยใหม่ปลาอ้อยลุงกันโดยตะเกาไปตะเกาไปาตัดอ้อยบ่รตะเกาค่ายใหม่แล้วมันนั่นรถผมมีแก่แล้วเขาบริจอืดโดยก็เลยโจ๊ก่อนมื่อนี้อยู่หัวอยู่ส่วนเนาะใส่สะดุกไปทางใดเลยหมอนองน้อยเพิ่นโอ้ดินน้ำนองอ้อมเพิ่นพุ่นขอฟังเสียงอันใกล้ๆแน่เอ่ยนอนนิดไหมแน่นิดนึงกี่นองเลย มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ยอยากมาทำมื้อนี้เนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้เนาะเอาเอานั่งอยู่มบนนี้รถเนาะเอ้เนาะอยู่น้ำหัวน้ำสวนนี่รถบรรยากาศไปธรรมาชาติรถแหไรพี่น้งงองเอ้โปดอันกรุบออกได้วอหนึง่งเนาะโอ้ยโดยพี่น้องเอ้กินข้าวกินน้ำนะพ่อเอยกินแล้วนี่ยังกินมื้อนี่กินซีนแหง้งซีนแห้งเนาะเอ้ยเมนเอ้ยปุ้ยเมนบ่หนเอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ บอจันท์ครับบได้มาหาเอื้อยเพินเ่นแตโดนนานแล้วเนาะนะรู<ห>นะ้สึกว่าข้างหนึ่งข้างเดียวเนาะที่เขามาหาเอื้อนะยเนาะโดยเอ่อเอือนซานยังบอทันมะีเนาะเอื้อนะยเนาะยังอยู่กระตุ้บคือเก่าอยู่ยแต่ว่าผลละปลูกนี่อ้อมห่างอ้อมเอวไปเลยเนาะปลาโดยพี่นะ้องเลยเออเขาน้ำซ้ำปลายังมีกินอยู่บ่เอื้อยมีอยู่ยังอยู่เนาะโดยยังมีเอ่อซื้อเอาบ่ไม่ได้เลย กะเบ,บิดกระซื้อลงไปเอาน้ำป้าเน่แล้วแต่หาท่านกับบุซื้อคันว่าหาบุท่านกับไปเอาน้ำป้าอยลุมกินโอ้ไปขอเพิ่นกินก้อนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่งพาอาศัยพี่น้องไงโอ้ยเนาะเห็นเจ้าปลูกกันผลละปลูกงามแบบนี้ก็ดีดีใจน้ำพี่น้องไงเนาะเอากินไงยังเอ เดือกกินเดือกไส่กับขายเนาะโมยากหมักพริกนี่พี่น้องไงที่่ไปตลาดเตดี่นี่แป๊บเดียวเนาะเพราะว่าคองกินแบบประจําวันอยู่แล้วเนาะมาหาไอ้พิ่นโบเห็นสม่วยสมีอยู่ไปตัดอ้อยหรือวะเด๋อพี่น้องไงเออเสีด้เป็นหมู่บ้านเดียวกันเมื่อลยแถวนี้เนาะแปลนเมื่อแล้วเนาะเออเด๋อพี่น้องไงเนาะเอา เข่าเรื่องกันเลยสิพี่น้องไงลายคู่ลายคนก็อยากพูจากปากของเอื้อยอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่าหลายคนพี่น้องไงถามเขามาวสันว่าโอ้ยไปบึงในเด้อวสันเนาะทางเอื้อยปุ้ยกับน้องนาเพื่อนมีข่าวดีได้ว่าสันเมนวเอื้อยอาไปปิ้งปังหักกันแต่ตอนไดเอื้อยนี่แุ้เลตั้งแต่เกี่ยวเข่าคุณต้งแต่เริ่มมาอยู่แสดงว่ามาแรกๆเพื่อนไปปิ้งปังกันเลยไปจักกันนี่บอก แต่แม่มาผู้เล่ย่อย่อมครับโดยดีเนาะเออว่าครบกันแล้วเนาะมาอยู่นี่แหละอ๋อตอนนี้เรามาอยู่น้ำเลยบอหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นมาอยู่นี่เลยได้ทิพมามาอยู่มานอนน้ากันแล้วปีน้องเลยออยู่อันกระตุบหลังน้อยเจ้านี้เนาะแท่ากับนอนสี่คนแบบนี้สมลูกเคยเมื่อผู้หนึ่งเลยเมืออยู่น้ำโพ พผล่ตะกี้มาส่งบ้านนี้เขาอยากเมื่ออยู่น้ำพ่อเขาเลยให้เมื่อยหมอน่องหมอน้องโบคือหมอไอ้ไอ้เมื่อน้องอยู่น้ำเมย์บไม่งู้น้องลน้องเลยอยู่น้ำเมย์กอนไอ้นั่นว่าอยากเมื่ออยู่น้ำว่ออยู่นี่มันโบสะดวกสบายกัเร่อยอยากเมื่อเลยแกเท่ากับลูกผู้หนึ่งตอนนี้เนาะแล้วกกอยู่กันสามคนพอเม่ลูกบาดที่นี่พี่น้องเลย เป็นที like assim, ่ไ้เนาะเอ้ยอันนี้ได้ใบได้คอกันข้างนี้เลยบงหอดผู้รับผู้ใหญ่เลยบอกผู้ัผู้ใหญ่กับว่าอายุแต่บ่ท่านได้นั่นเท่าคนว่างเวียกว่างยังผน้เละก็ยังตัดอ้อยตัดยังแบบนี้นะยังสวงเก็บเกี่ยวอยู่ส่งเนาะยังเล็งเล็งมืออยู่กับผู้ละเท่าคนมีเวลาผน้เละท่าป้าว่าเเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามอีกอนนิดนึงพี่น้องหลายคนสงสัยอยู่คือว่าได้ ผัวน้อยแท้ว่าสันพี่น้องเลยคู่เลยคลองน้อยเอ้ยอายุจักปีก็อสามสิบแปดแล้วสี่สามสิบเก้าแล้วอืมสี่สี่สิบเลยได้หนิเนาะป้าน้อกนาอะไรก่อนน้อกนาเพิ่นจ้กเบิ่งในใบสมุนุครัวนก็ซาแปดนี่แหละซาแปดเคยเบิ่งในใบสมุนุครัวไดมเออแต่ว่าเราว่าว่าสองเนาะแต่เคยเบิ่งในใบสมุนุครัวว่านี่น่ะคือว่าซาแปดเออเอามา้นั่นแหละเจ็ดสักเจ็ดเราได้แล้วว่าใบสมุนุครัวได้แล้วได้แล้วเนาะได้ อาทิตย์หนึ่งเลยทำ้ยอาาโอ้ยสพยะ,ะพสีีนองไงมาบุพ่อล่าซ้ำอันนี้บ้านเขาก็ให้เพื่นหักบอกไม่หักเพื่นบึงโย่โทรศัพท์โทรศัพท์มันตกแตกเลยวด้ไทยเพื่อนพอดีทางแม่มแก้วเพื่อนก็นอยากให้ว่าจราเขามาถามเรื่องใบสมณูเล่าฮั่นแหละไ่่แแล้ววตา พีโทรศัพท์ถ so <c oughs> oh, um, anyway. ่ายไปให้เพิ <c oughs> so, ่นเบิ่งนะเนี่ยนี่ยเนี่เออเอามาไว้แบบนี้โอ้ยมือหนามือไหนสิพี่น้องเงยพ่อน้องเพิ่อนสก่อนเดี๋ยวสิถามน้องเพิ่นอีกไปหละเนาะเออได้แล้วเนาะได้แล้วดีบุกดีใจนะพี่น้องเงยมาอยู่ในนี้เออได้ทั้งสามมณุเคราได้ทั้งเมียบาทนี่โอ้ยพี่น้องเงยเนาะความจริงเลยใช่นี่อ่าทั้งวัจนก็ได้เบิ่งแต่ใน้ซ่องของบ่าวลาว่อเพิ่นเนาะได้กะคับมาพ่อพ่อน้องตองเพิ่นเมื่อกี้นี้ ถามพอน้องตองกัว่าโอ้ยเมนได้วาสันพ่นยู่น้ากันเนได้วาสันเนาะเออยู่น้ากันจริงจริงจังๆนี่จักหนึ่งอาทิตย์หนึ่งแล้วโอ้ดู่แต่ก่อนพ่นกับเอ่อปิ้งปังศึกษาเบื่องกันก่อนเนาะฮูจ้กกันแ้วก็แต่เฮงแล้วแต่มาพุ่นแล้วเป็นนี่ได้ไพ่ไพ่ไพ่จีบก่อนขันเลยแยกเลยต่างคนต่างถามกันนี่อไปเหตดเวียดบกันใกล้กันนี่แลอไปดินเอ็นกันเนาะไป ปลูกคนไปปลูกอ้อยน้ำอ้ายก่อนแล้วก็ผู้ที่เห็นเลยนะไปปลูกอ้อยน้ำลุงอยู่ลุ่มได้เห็นกันเดียวไอเดี๋ยวพี่น้องเลยถือว่าเรื่องเล่าเป็นเรื่องที่ดีได้เนี่พี่น้องไงเนาะโมเมนต์ว่าน้องอยากมาสัมภาผัสให้เสื่อมเสียยังสั้นซี่โมเมนต์เนาะอันนี้ก็อยากมายินดีน้ำพี่น้องไงเห็นข่าวเห็นข่าวแบบสั้นก็โอ้ดีใจน้ำน้องนาเพิ่นแล้วสวัสดีได้เป็นพังเป็นพาครับคนอยู่ใกล้บริเวณ ใกล้เคียงกันเนาะต่างคนต่างบ่มีก็พากันอยู่ไปที่ครับสิมาแจ้งข่าวน้องเพิ่นนั่นแหละนะเนาะเพราะว่าแต่ก่อนนั่นบ่จันนะไปแจ้งข่าวดีน้ำเพิ่นว่าสิถมที่ถมทางมุงเราอยู่แล้วลก็สิเฮ็ดเฮือนหลังอ่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้ฮนแหละเนาะอ่าก็เลยสิมาบอกน้องเพิ่นวา่ายังบ่ได้วงบ่ได้ลืมเนาะเอ่อทางแม่เพิ่นก็ไปทางอื่นก่อนก็เลยแล้วทางอื่นก่อนได้สิเอ่อมาต่อเติมให้อยู่ว่าซั่นเนาะ โอ้พี่น้องเลยแสดงว่าหอ,อยอยู่ทางใดก็ได้นะบาทนี้เนาะอันนี้ก็เม่นที่ของเจ้าเนะคอยกระซื้อแต่ท่านด้เบิ้อคอยยังอยู่เจ็ดพันคอยคอยกระหาแบบเมึงอเธอตัดอ้อยแต่ยังคอยกระแลกเอาเงินบาทไว้แล้วคอยกระเปลี่ยนแล้วก็ไปให้เพิ่นนะนะแต่กับท่านในเบดเอาย,ยังเจ็ดพันยังเจ็ดพันยังบริถอกเพิ่นนี่ถ้าเจ็ดพันแล้วคนก็โอนมาเป็นสื่อคอยได้คอ,อยกลางยังหายู่ ยังหาอยู่หาเก็บตัดอ้อยตัดยังได้พอาการแลกเงิน,นงบาท,บทไว้เลยเพรว่าให้เพิ่นให้เธอละหน่อยนะพวกกให้แต่เธอถือว่ออากว้างแล้วทีของเจ้านี่นเานาะจเพิ่นยังไม่ได้แทกชาวคูณสี่สิบแ่อยจ่ายเงินแล้วถาเขาลงมาแทกย,ยังยังเจ็ดพันยังโบยังโบว์ต์นี่เนาะพี่น้นอ,องเนาะขอติดยูบก็หาพลไปแต่หึงแล้วให้เธอละหน่อยแล้เอาเขาว่าเรื่องคมหักอีกหน่ิดนึงพี่น้องเอลยเนาะเป็นน้ได้คมคิดของเอื่ยนนองนาเพิ่นเนาะ ดีอยูบอ่บ่เดี๋ยวเาเป็นนีงได้ดีอยู่นะถา,ามามความรู้สึกจากใจจริงเลยได้<ม>อันนี้นะเนาะเป็นนี้ไดนี่ใส่ใจขอน้องเ่นเนาะดีอยู่บ่เอ้ย,อเ,ยเออก็ต่างคนต่างกันเข้าใจกันแล้วแหละอ,อือพอน้องคนยังน้อยกวนะ่าเนาะจะเ่ากันคุยกันกันอย่างไรมาอยู่<อ>บนวาซิมาโรดผู้ใหญ่เขาเด่าบอกแล้วแต่ออบ,บริมาโรดทางปา้าทางลุงอ,อบอกถึงกันเื่อแล้วเนาะ ทั้งป้าทั้งลูกนะฮู้อยู่คุณก็บอกท่านกับบุรีมาอยู่หรอกแต่สินัดมือนัดวันกันบ่มือใด้อันนี้เอ้อสิได้มาเบิ่งมาพังนแล้วนี่พี่แล้วไงเนาะพูดแล้วประมันตัดอ้อยลุ่มแล้วแล้วบู้คือกันทั้งตัดอ้อยตัดหยางนะเท่าแล้วเวียกเขาบอกแล้วก็ได้โอ้เดือนปลายพวกะวะอ่าอีกประมาณบริเวณนั้นก็สิผูกแขนน้อยๆสิเลยว่ะเุณก็บินตามที่ตามคลองก่อนเนาะ พี่ตงโคงบ้านเมืองคนจะซื่อๆนี่นะสามได้สามีแตงมีแตงหมูมีเนาะใช่ไหมเออสามได้สามีจังว่าจังแต่งกันจริงจังเนาะอยู่นลากันไปก่อนพี่เราไงโอ้เท่ากันที่ว่าแล้วกับทางใดก็บหมูมะนะแมนแมนแค่น้อยจะซื้อปล่ากินเปล่าว่าแต่ว่าจะเพิ่มกระได้บุฮูนลำเพลินกันเลยคิดว่าอันอันขอโทษเด้อเนาะอันคิดว่าความหักระวังน้องหน้ากับเอื้อยนี้ สิมันคงไปไปได้ยาวนานอยู no. ่บ no. uh, ่อยเลยหรือว no. yeah. yeah. yes, uh, ่ายังไรกวางซันต้องศึกษาไปก่อนเนาะเพราะว่าคันเอากระส่งบ่เห็นคือกันเอ่อสมมุติว่าขอบครัวอื่นเนาะสิเนาะมีดูกมีเต่ามีไข่มีเคยน้ากันถือยังป้าห่างกันได้เนาะอันนี้เฮาก็ระยาสั้นไปซี่เฮาก็บอกบ่ได้เนาะบอกว่าได้แล้วก็ส่งบ่เห็นคืออต้องต้องอยู่น้ากันไปก่อนเนาะก็บึงไปเออ ประมาณตีไปประมาณสี่สิบตัวใหญ่เนาะน้องหน้านี่ประมาณเราบอกว่าตอนนั้นอ่ะสัสองพี่น้องไปงหป้องหมื่นว่าสมุทรัวระนวันนี้สิแปดเนาะสิบแปดครับ,บประมาณนั่นแหละสามสิบแปดแต่ว่าต่างกันสิบปีเนาะสิบปลายปีห่างกันโบราณใช่นีมพี่น้องเลาะสิบปลายปีเนาะเอ้ยเป็นสามสิบเ<า>ก,ก้าเนาะสิบปลายปีนี่แหละ อืมสามสิบเก้าน้องน้องกันอ่าน้องนาเพิ่นเศร้าแปดเอาสมมติว่าตามสมุนุครัวเนาะแต่เห็นใส่ในหันน่ะว่าเศร้าแปดนี่แหละบึงนะแสดงว่าต่างกันแค่สิบสิบเนาะสิบปีพี่น้องไยก็ถือว่าห่างกันเพียงตัวเลขเนาะโอ้เสียพี่น้องไยเนาะดูว่าเห็นดการวจันทร์ก็ยังไม่ได้หู้ใช่ไหมว่าปิ่นเอื้อยมือเนี่ยเห็นแต่ว่า น้องนามีเมียแล้วว่าสันพี่น้องไรก็เลยเอ้าเพิ่นเอาไปด้ว่าสันเนาะเอ่อถ้าออกมาถามพ่อน้องตองเมื่อกี้นี่แหละว่าโอ้ยนี่แหละวสันต์เอ่าพ่อน้องอันเมยน้องแพทต์เพิ่นนี่ว่าสันเนาะเอ้ยปุ้ยนี่โอ้ว่าสันพี่น้องไรก็เลยข่ามหัวออกมาเยี่ยมเบิ่งมื้อนี้เนาะค่ะเอ่อเอามือใดมือใดเพิ่นสิอยู่เฮือนน้องน้องนาเพิ่น กบูคู่คุยกันกับเอวอันแก่อ้อยขู่มือเบาเล้ามามื่อน่ะเพิ่นยังไปนั่งมือยู่ปาอ้อยมือเพิ่นมาทำคำมือเพิ่นมาทานบ่เคยอยู่ที่ซื้อเพิ่นนี่เนาะคะเพิ่นก็ไปแก่อ้อยเขาโรงงานพุ้นเลยโอ้ยจากมือเลยนี่สิพี่น้องเลยสิพ่อน้องเพิ่นนี่เนาะอยากกันสภาพแบบเออเห็นนั่งเคียงกันจักบาทนี่นะพี่น้องเลยเนาะเอ่อเป็นยังไดคือว่าคำหมดเลยเอ่อสายผ้าเล็บแท้อันนี้พี่น้องเลยการบูมินเล็บเนาะเราแก่ศึกษาห่ากันมานี่ตั้งแต่เกี่ยวเข่าบัว ตั้งแต่ออกพรรษาเพื่อตั้งแต่ก่อนตั้งแต่มาอยู่อะไรเห็นกันปิ้งปังเนาะหลายเดือนแล้วแม่นโฮเดือนแล้วเออมาถามถามนิดนึงเงินภัยภัยอันวัตที่ว่าจีบกันก่อนมาทักหากันก่อนนี่นะต่อแล้วมาน้องนาบ่โดยเออจะถามก่อนเขาไกลไปนี่เลยไกลไปแล้วถามนะการลึกๆอย่างลงฟ้องกันแต่แรกขอโทษเด้อบอกได้บ่อันน้องเพิ่นถามได้คำเล็ก สิไปไซสเขาก่นเห็ดเวียกอะไรไปเห็ดบอลเดียวกันนั่นนะแต่เพื่อนก็มาแต่ตูเพุ่นเพื่อนก็ย่างลุ่มๆขึ้นกันนี่กับยางตุ่นี้ก็ลงไปหันคือกันนะหรือย่างลุ่พ่อขกันอะไรอ่างนี้อือโอ้สสพี่น้องเอ้เนาะน้องนานี่ก็ห้อยอ่าไล่ลึกเลยนี่พี่น้องเห็นนิ่มๆติ่มๆไปเส้นก็ห้อยจู่โจมก่อนอยู่แด้เรากับเนาะโอ้ดีมากดีใจนะเด้อเอเด้อเนาะอ่าขอให้ความหักของเจ้าเนาะมันแกนเดียวกันเนาะ ถึงน่องเพิ่นสิยังอายุยังน้อยแต่ว่าจันเชื่อว่าน้องเพิ่นนี่ก็มีคมรังพิชอบได้สามารถขยันเนาะเป็นเป็น,เป,นเป็นเด็กน้อยที่ขยันพี่น้องไงเฮ็ดเบีย้ยเฮ็นงานถือว่าผ่านเลยแหละเนาะน,น้องนานี่มีแต่อดออมเบื่อกันบัดนี้เนาะให้สิตคมหักของเจ้ายาวนานได้กันเนาะโด,ดยมือวันที่เจ่าไหวจะขคอเดียวสิ เอามายินดีนั่งอีกเลยเอานัดนัดกันอีกพี่น้องเลยมีอยู่พอเบอร์เจ้าโทรศัพท์แต่เสียทั้งสองเขื่อนเข่อยกับเสียของเพื่อนกับเสียเสียเบิดเลยว่ะนี่ค่อยถามจอยก็ได้ท่านั่นก็ท้านี่ก็อาจจะส่งข่าวดอกไอ้ก็โทรยากขึ้นกันพี่น้องเลยถ้านั่นก็สบสีส่งข่าวนั่นมันพอต้องตองก็ได้โดยโดยโดย้าวสมุดว่านั่นนะคันหวานที่ข่าวเดี้ส่งข่าวนั่พอต้องตองนี่อะไรก็ได้ หู้ล้วว่าพ่อเบอร์พ่อน้องตองโดยโดยหู้ยู่หู้ยู่คุยกันอยู่กับพ่อน้องตองเนาะเดี๋ยวถ้าหอดมือหอนยังสิไปส่งข่าวน้อเพิ่นก็ได้โดยโว้ยสัพี่น้องไงเนาะเอาโอเคพอทั้งวันจันก็อยากทำกับป๋าของน้องเพิ่นอยู่เนาะมือหนามือในหวังว่าสิได้พ่อเพิ่นเนาะโดยมากกะคำหมดแล้วแต่มีแต่ไปคู่มือเ้ามาอะไรก็ไปบุคคลยู่เพื่อนเพิ่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจหลายๆเอื้อยเนาะมือหนามือในพอกันไหมเด้อสบายดีเฮ็ดเบียกาพี่น้องเไยโมได้มีอย่างมาฝากข้อญาลงว่าบยูเฮือนก็เลยไม่ได้ซื้ออย่างมาต้อนเดี๋ยวมือหนามือในกันเอลยเด้อโอ้ยีใจนำเนาะถึงหักชีต่างไวัยกะขอให้เข้าใจกันกับพ่อเนาะโดยว่าไปนี่แหละพี่สองเห็นเนาะแมนพี่น้องเไย เขาเดี๋ยวจงถามจากปากน้องเพื่อนอีกรอบหนึ่งแอน้องหน้าพี่น้องไงถือว่ามีข่าวดีเนาะหักต่างไว้พี่น้องไงก็ถือว่า,าวตา่งงา,ตางกันสิบเอ็ดปีเนาะถ้าเทียบกับสามโนคัวก็ถือว่าโบโบโบลายพี่น้องไงธรรมดาเนาะสานี้โอดีใจดีใจพี่น้องไงเนาะนี่เสื้อผ้านาเพ่เพื่อนกัตากเปื้อยู่พี่น้องไงนเนาะเสื้อน้องหน้าเสือ้อ ทางเอ้ยปุ้ยพี่น้องเ้ยโอ้อมาอยู่น้ำกันอยู่พี่พี่น้อง,งเอ้ยเนาะเสียแต่ว่าเพื่อนหลังน่อยเท่านั้นแล้วว่านี่พี่น้องเ้ยน้อยก็อยู่ได้อยู่เนาะเออขับที่อยู่ได้เนาะดย้ยขับใจอยู่ยากเพื่อนคนว่าแล้วพี่น้องเ้ยเออทีน้อยแต่ว่าอยู่ด้วยความฮักความมากกันนี่มันสีอบอุ่นเด้พี่น้อง,งเอ้ยเนาะเออทานน้อยเลยอยู่แบบห้อนร่นนี่ก็อยู่บุได้นะเนาะ ขอให้คมหักเงินเงาอล้กันจะพี่น้องไยเนาะโชคดีจะักบอกไปหักเพื่อนเลยได้แล้วเถอะโดยโดยโดยพี่น้องไงเดียวว่าอาจารย์สิแจ้งเพื่อนไปว่าสมนุขัวไรแล้วเนาะเพื่อนมีโททรศัพท์โทรศัพท์เพิ่นตกแตกไอนี่พี่น้องไงส่งผ่านาเพออน้องเพื่อนกับคนมาพี่เกือบเบิดแล้วแต่บึงเนาะอยู่เฮือนเรานี่ตากเปื้อกอย่พี่น้องไย เออเนาะเอาเอาเอาสาพีน้องไงเออผูทางนั่นกำลังสีเห็ดอันนั่นบอกเอ้ย่าสีเห็ดใหม่แล้วอยู่มันอยู่แล้วมันต่ำอันนี้ตะกี้คอยเห็ดเองในมือเราเห็ดแล้วมันต่ำเออเราสีเห็ดากำลังสีมีแผนเห็ดอ่าที่พักไม่อีกโย่พี่น้องเลยเห็ดไม้อันนี้มันต่ำพูดอยู่ก็ได้จักมือใดยังโบยังโบว่างยังเถื่อน เดิ่ยเดยเอาเอาคอยเฮ็ดไปใช่นอกขาดเดียวอย่างเดียวแสีแว่มาดิมาเบิ่งใหม่มื่อหน้าโอ้ยพี่น้องเอายินดีน้ำน้องหน้ากับเอื้อช่วยเป็นเอาไม้ไม่บอกเอาไม้ได้ดื่มหอดไม้น้ำเราเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเออเรากลสัมภาษณ์ไปกับป้าหน้าแดงไปเรากล่าวะไรพี่น้องเอ้ยเนาะอถามกุ้งคมหักเออกิเคิร์นน้อยนึงพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวจังมาเคิร์นกันต่อคลิปหน้าพี่น้อง เพราะว่าสีให้น้องนาเพื่อนมันสัมภาษณ์เบิ้งเนาะว่าปิ้งปังหักกันได้ยังไงพี่น้องเอ๋ยเนาะเอ่อเรื่องความหักนี่ขึ้นกับคนสองคนได้พี่น้อง,งเ,อเอ๋ยเอ้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าจริงแท้แน่จริง,นนรงพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าน้องนามีเมียแล้วพี่นอ้องไงอ่ากะเป็นคู่ที่ว่าต่างไว้กันนิดนึงแต่กะถือว่าบอไลพี่นอ้องเอ๋ยเนาะอ่ากะมือหน้ามือใน อาจารย์สีมาคุยใหม่พี่น้องไงมือนี้เนาะขอบุญขอบคุณพี่น้องไงเอฟซี FC, ที่ยังกินฮอดกิดถึงน้องนาและก็เป็นห่วงาฝากให้อาจารย์มาอัปเดตบึงมือนี้พี่น้องไงเนะาะส่วนเรื่องเฮือนเรื่องซานที่จะต่อเติมเฮ็ดให้เล่านั้นยังบบท่านลืมเดอ้อพี่น้องเดอ้อเนาะยังสีสารต่ออยู่แต่ว่ารอก่อนพี่น้องไงเพราะว่ามีหลายงานยังบบท่านแล้วเนาะอ่ะกะ ขอให้ได้ได้กันพี่น้องไงน้นนองนาเนาะพี่น้นองเนาะเอาเมื่อน, ade, นี้วาจันคอโตล่ำลากนเด้อเนาะพ่อกันไหมอีกคลิปหน้าพี่น้องไงอ่าเดี๋ยวมือหนามือในเดี๋ยววาจันสีมาอัปเดตหักต่างไวใ้ให้เบิ้งอีกเนาะพีนน่น้องเนาะเมื่อนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสวัสดีพี่น้องกันเบิดสูตสู่สุขคนสุขกายสบายใจเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องเนาะ Aaaa, to fi nawn